สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เป็นการอัดคลิปแรกเลย เสียงอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เพราะว่า ผม กำลังหาไมค์ที่มันเสียงโอเคกว่านี้หน่อย ตามปกติเนี่ยผมจะทำบล็อก พี เอส ซิก นะครับ บล็อก พี เอส ซิก เนี่ยจะเป็นบล็อกที่ ให้ความรู้เกี่ยวกับ เทคนิคการใช้งาน Windows พวกโปรแกรมต่างๆ รวมถึง การ เขียนสคริปต์ AutoIt ตรงนี้ครับ สคริปต์ AutoIt เนี่ย มันเป็น พูดง่ายๆก็ภาษาคอมพิวเตอร์ภาษาหนึ่งที่ใช้งานง่ายครับ ตัว AutoIt เนี่ยสามารถทำโปรแกรม ทั่วไปได้เลย ก็คือ เข้ามาดูได้ที่บล็อก พี เอส ซิก นะครับ ตรงนี้ โปรแกรมแจกฟรี ตรงนี้ นะครับ โปรแกรมพวกนี้ผมเขียนมาจากสคริปต์ AutoIt ทั้งนั้นนะ ส่วนใหญ่แล้ว นะครับ สคริปต์ AutoIt เนี่ย เป็นที่นิยมกันก็คือเอาไปทำเป็น พวกโปรแกรมติดตั้งอัตโนมัติอะไรพวกนี้ครับ คลิก next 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 อะไรเนี่ย ก็คือสั่งให้โปรแกรม AutoIt ทำทำให้ไปได้เลย หรืออีกอีกแบบนึงที่นิยมกันก็คือทำเป็น บอทเกม เอ ไอ เกมอะไรพวกนี้ ทำให้เล่นเกมแทนเรา ตัวโปรแกรมจาก AutoIt เนี่ยก็ สั่งให้มันเล่นได้เลย อะไรประมาณนี้ อืม นี่มาดูต่อไป สำหรับ ท่านผู้ชมที่ รับชมอยู่ก็คือถ้ามีปัญหาข้อสงสัยอะไรเนี่ย ถามได้จาก เฟซบุ๊ก นะครับ กลุ่มใน Facebook เนี่ยผมสร้างไว้ตรงนี้ กลุ่ม สคริปต์ AutoIt นะครับ ตรงนี้ตอนนี้มี คนอยู่ในกลุ่มแล้ว เจ็ดร้อย กว่าคน ตอนที่อัดคลิปเนี่ยนะครับ ผมกะว่าจะอัดคลิปไป จำนวนหนึ่งก่อน แล้วก็หลังจากนั้นค่อย อัพขึ้นทีเดียวหลายคลิปเลย นะครับ ดังนั้นเวลาในการอัดหรือว่า หรือว่าการ แจกจ่ายคลิปอะไรพวกนี้อัพโหลดคลิปเนี่ย มันจะเป็นเวลาที่ผมอัดไปไว้เนี่ยนาน ประมาณ ผมกะว่าจะอัดไว้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ค่อยอัพโหลดไป ไปไปรวดเดียวเลย ทีนี้มาพูดถึงตัว ช่องใน YouTube เนี่ย ช่องนี้เนี่ยผมจะเน้นการ สอนสคริปต์ AutoIt ก็คือตั้งแต่สอนแต่เบื้องต้นทั่วไป เนื้อหาต่างๆเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยก็จะเอามาจาก ที่เขียนเป็นบทความไว้ในบล็อกเนี่ยเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็จะมีเนื้อหาที่มันเริ่มเริ่มแตกออกไปเรื่อยๆ ขอบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยก็คือตัวสคริปต์ AutoIt เนี่ย ที่ผมจะอัพขึ้น YouTube เนี่ย ส่วนใหญ่จะเน้น สอนคำสั่งต่างๆ เทคนิคการเขียนโปรแกรม แล้วก็ ที่หลักๆเลยก็คือการสอนทำบอท เอ ไอ เกมเนี่ย ดังนั้นก็ เวลาคุณ มีปัญหาหรือว่า สงสัยอะไรเนี่ย ถามในคอมเมนต์ใน YouTube เนี่ยก็ก็ถามได้นะครับ อาจจะมีคนตอบให้ แต่ว่า ถ้าอยากได้คำตอบจริงๆเนี่ยควรจะไปถามตรง ในเฟซนะครับ ในกลุ่มในเฟซเนี่ยมีผู้ที่มีความชำนาญหลายคนช่วยกันตอบ เพราะตามปกติเนี่ยผม มีงานอย่างอื่น แล้วก็บางทีก็สองสามวันก็มาเปิดเฟซดูครั้งหนึ่งอะไรพวกเนี้ย คำถามต่างๆนี่ก็ผม <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยครับ อาจจะเป็นข้ออ้างแบบทั่วไปอ่ะ คนอื่นที่ไม่อยากทำอะไรก็อ้างแบบเนี้ย แต่ผมก็ไม่ว่างจริงๆ นะครับ โอเค ทีนี้ ก็ขอจบคลิปแรกแต่เพียงเท่านี้ครับ